7ไปเรื่อยๆพี่ขอคิดแค่นี้นะ แล้วพี่ก็ทบทวนให้น้องอีกว่าจำได้ไหมตอนม.1 คุณครูบอกให้เราใส่จุด ข้างบนเลขที่มันซ้ำอย่างข้อนี้เลขที่มันซ้ำคือเลข0กับเลข7ใช่ไหม คุณครูบอกนักเรียนอย่าไปเขียนอย่างนี้นะมันยาว ให้นักเรียนใส่จุดบนเลขที่ซ้ำเลยคำตอบข้อนี้จึงตอบ 0.07 แล้วใส่จุดบนเลข0กับเลข7อ่านว่า 0.07 07 ซ้ำ อ่านตัวเลขที่ซ้ำอีกหนึ่งรอบ 0.07 07 ซ้ำโอเคนะครับ ทีนี้ข้อ2ถ้ามันเกิดเป็นเศษส่วนที่เป็นลบ เครื่องหมายลบไม่ต้องคิดก่อน คิดเฉพาะตัวเลข ให้เวลา1นาทีลองคิดดูครับ คิดเฉพาะตัวเลขก่อนนะครับ เครื่องหมายลบไม่ต้องคิดก่อนนะครับ เราก็เอา2ตั้งหารด้วย37นะครับใครเสร็จแล้วลองทำข้อ3พางนะฝึกให้คล่อง มันไม่ยากครับแต่ห้ามประมาท จะต้องฝึกเยอะๆนะครับพื้นฐานจะได้แน่น ถ้าพื้นฐานไม่แน่นเราก็เรียนระดับสูงยากนะครับ2หารด้วย37ใส่0อีกแล้วครับแล้วก็ใส่จุดเพิ่ม0ครับกลายเป็น20ใส่0อีกครับ เพิ่ม0ครับ37คูณอะไรใกล้เคียง200ที่สุดนะครับ37นี้ประมาณเป็น40ถ้าคูณ5ไม่เกินถ้าคูณ6ก็จะเกินนะครับ37คูณ5 7 5 3 5ใส่5ทด3 5 3 15บวก3 18ทำความเข้าใจครับ200ลบด้วย185ลบไปแล้วเหลือเศษ15เพิ่ม0กลายเป็น150 37คูณอะไรได้150คูณ4เกินไหมไม่เกินนะ7 4 28ใส่8ทด2 4 3 2 12บวก2เป็น14ลบกัน ทำความเข้าใจ150ลบด้วย148มันจะเหลือเศษ2เพิ่ม0กลายเป็น20 20หารด้วย37ใส่อะไรใส่0เพิ่ม0ถูกไหม กลายเป็น200 37คูณอะไรได้200ครับ37คูณ5อีกแล้วครับมันได้อะไรครับ185 200ลบด้วย185เหลือ15เพิ่ม0มันก็ได้เลขอะไรละ4แล้วถ้าน้องหาไปเรื่อยไปเป็น0 5 4 0 5 4 0 5 4ไปเรื่อยๆน้องๆครับตอนม.1 เนี่ยถ้าเกิดมันมีตัวเลขที่ซ้ำกันมากกว่า2ตัวเขาจะไม่ใส่จุดทุกตัวนะ เขาจะใส่จุดบนเลขที่ ทำไมครับ ซ้ำตัวแรกกับเลขที่ซ้ำตัวสุดท้ายนะเขาไม่ใส่จุดจุดจุดไม่เอานะ คำตอบข้อนี้จึงตอบว่าเท่ากับลบของ 0.054 แล้วเลข0เลข5แล้วก็เลข4ซ้ำกันทั้ง3ตัวเลย แต่เราจะใส่จุดบนเลข0กับเลข4เท่านั้นเป็นเลขตัวแรกและตัวสุดท้ายที่มันซ้ำ นะครับ นี่คือข้อที่2นะครับ ต่อไปนะครับข้อที่3ข้อที่4พี่ฝ่ายน้องไปคิดเองนะครับข้อ5ก็เช่นกัน ข้อ6นี้มันเป็นทศนิยมที่รู้จบนะครับนะ เรามาคิดข้อ9ดีกว่านะครับข้อ7ข้อ8ทำเองหมดเลยนะพวกนี้นะไม่ยากลองดูข้อ9ครับ ข้อ9ข้อ10อีกสัก2ข้อนะครับ นี่คือประเด็นแรกนะครับการเปลี่ยนเศษส่วนให้เป็นทศนิยม ซ้ำนะครับ เดี๋ยวหัวข้อต่อไปเราจะเปลี่ยนทศนิยมซ้ำให้เป็นเศษส่วนนะครับ ลองดู ลองทำดูนะครับใครเสร็จแล้วทำข้อ3ข้อ4ให้หมดเลย ทุกข้อเลยนะครับ เศษ209ส่วน45นะครับ เราก็จะเอา209นะครับหารด้วย45 45คูณอะไรนะครับใกล้เคียง209ที่สุด ถ้าคูณ5ก็จะเกินแล้วนะครับคูณได้แค่4 45คูณ4นะครับมันจะได้อะไร180ถูกไหมครับ209ลบด้วย180มันก็จะเหลือ29ใส่จุดเพิ่ม0นะครับ45คูณอะไรครับไม่เกิน คูณ6เกินไหม คูณ6ก็ไม่เกิน นะครับ คูณ6เกินไหมไม่เกินนะ คูณ6 6 5 30ใส่0เพิ่ม3ครับ6 4 24 24บวก3เป็น27ลบกันนะครับ เหลือ20เพิ่ม0กลายเป็น200 45คูณอะไรใกล้เคียงที่สุดครับคูณ4 45คูณ4ได้อะไรครับ180เจอแล้วนะ ลบกันเหลืออะไรครับเหลือ20ใช่ไหมเอาเพิ่ม0ก็จะเป็นเลขอะไรต่อเลข4ต่อ4ต่อ4ไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยเลข6ไม่ได้ซ้ำด้วยนะตัวที่ซ้ำมีตัวเดียวคือเลข4เพราะฉะนั้นเวลาใส่จุดเนี่ยใส่เฉพาะบนเลข4นะครับบนเลข6ไม่ต้องใส่ คำตอบข้อนี้จึงตอบ 4.6 4 แล้วก็4ซ้ำก็ใส่จุดบนเลข4 4ซ้ำนะครับนี่คือข้อ9ต่อไปข้อ10อีกข้อหนึ่งนะครับลองดูข้อ10อีกข้อหนึ่ง ลองทำข้อ10ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการทำทศนิยมซ้ำให้อยู่รูปเศษส่วนนะครับ ดีมากครับ ดีมากครับ ลบของเศษ5ส่วน12นะครับ ไม่ต้องคิดเครื่องหมายลบก่อน เอา5ตั้งหารด้วย12นะครับ5ตั้งหารด้วย12 5น้อยกว่า12นะครับใส่0ใส่จุดเพิ่ม0กลายเป็น50 12คูณ4นะครับได้48 50ตั้งลบด้วย48ในใจเหลือ2นะครับเพิ่ม0กลายเป็น20 12คูณ1ได้12 20ลบด้วย12เหลือ8เพิ่ม0ครับ กลายเป็น80 12คูณอะไรได้80ครับ12คูณ6ได้ครับ72 80ลบ72เหลือ8เพิ่ม0ครับ12 6เท่าไหร่ครับ72ลบกันเหลือ8เพิ่ม0มันก็จะกลายเป็น6 6 6ไปเรื่อยๆ คำตอบข้อนี้จึงตอบลบของ 0.416 ใช่ครับ6ซ้ำนะครับลบ 0.416 6 ซ้ำนะครับคือคำตอบของข้อที่10นะครับ ต่อไปนะครับหัวข้อต่อไป